สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกมโทรศัพท์ที่มีชื่อว่า nba infinite นะทุกคนฮะ ตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามาสู่ซีซั่นที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการ re-rank นะทุกคนเนาะ ตอนนี้ผมก็ได้อยู่ rank ซูเปอร์สตาร์อ่าประมาณสามทุกคนครับ มีประมาณสองดาวครับ วันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์ เอาเททัม อาร์ เจ็ด มาชูตแค่สามแต้มมาทุกคนนะ ผมจะไม่ชูตสองแต้มเลยครับ ผมจะชูตแค่สามแต้มครับ คือชูตนอกกรอบนะ แต่ผมไม่โยนเกมนะครับ ผมจะเอาความชัวร์ ผมถึงจะชูตนะทุกคนเนาะ ผมจะเอาอ่าแบบว่าเน้นชนะด้วยครับทุกคน
Okay.
แล้วก็เน้นสามแต้มด้วยเนาะ โอเค ก่อนเริ่มคลิปนี้นั้น ผมอยากให้ทุกคนนั้นกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงห้าไลค์ได้ไหมฮะ ถ้าได้เดี๋ยวเราไปดูเททัม อาร์ เจ็ด ชูตแค่สามแต้มกันเลยครับทุกคนว่าจะลงกี่ลูกนะทุกคนเนาะ โอเค ลุย โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้เราก็ได้อยู่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็ได้ยืมตัวเททัมจากแคนผมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน เป็นเททัม อาร์ เจ็ด ครับ มา เดี๋ยวผมไปกดอ่ารางวัลฟรีก่อนครับ เป็นเงิน หนึ่งพัน เหรียญใช่ปะ มา ตอนนี้ผมก็อยู่แรงซูเปอร์สตาร์สามทุกคน มีสาม เอ้ย เท่าไหร่ มีสองดาวครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปทำคอนเทนต์เททัมชูตสามแต้มนะทุกคนเนาะ โอเค แล้วเราก็เจอห้องเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนครับ มา แล้วผมก็เลือกเป็นเททัมครับ ก็ตามที่คุยกันไว้ครับ ฝั่งเราก็จะมีแบมอเดบโยฮะ เป็นเซนเตอร์ครับ มียานิดครับ เป็นตำแหน่ง พี เอฟ ครับผม Power Forward เนาะ แล้วฝั่งเขายังมีเลือกมาฮะ เราต้องรอดูสักครู่หนึ่งครับ แล้วตัดสินใจนานพอสมควรครับ คนแรกมาเลยครับ เป็นโลเปส เป็นเซนเตอร์ แล้วก็มีสเตฟเคอร์รี่ครับผม เป็นตำแหน่ง พี จี อีกคนหนึ่งใครเอ่ย จะเป็นใครอีกคนหนึ่งครับ อ่ะ แล้วเขาไม่เลือกสักทีฮะ สงสัยคิดอยู่ครับว่าเอาไงดีวะ ฮะ หวังแค่ว่าขอให้ได้เจอการ์ดง่ายๆทุกคนฮะ โอเคเลือกมาแล้วครับ เป็น อาร์ เจ Barrett ครับทุกคนครับ มา ก็เจอการ์ดฟ้าสองตัว ผมคิดว่าคอนเทนต์นี้น่าจะน่าจะทำง่ายทุกคนฮะ นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มดีกว่า กับ คอนเทนต์ที่มีชื่อว่าผมจะชูดแค่สามแต้มนะฮะทุกคน <laughs> มา ผมคิดว่าผมชูดได้เยอะอยู่นะ ที่ทำ อาร์ เจ็ด เนี่ย โอเค แล้วฝั่งเขา
The offense is moving up the court.
rebound ได้ครับ แล้วเขาไม่ชูตเอาชูตแดงๆไม่ลงเลยครับงาน
He passes.
นี้
Adebayo grabs the rebound.
นะครับ ผมจะชูตแค่สามแต้มนะฮะ
Nice pick and roll.
ถึงเข้าไปในกรอบผมก็จะลากออกมาชูตนะอ่ะเราลองชูตดูครับ เอาเรียบร้อยครับ
Hey, Tatum can take over the game in those clutch moments.
เหลือง ๆยังลงครับ โกงไปเลยฮะ อาร์ เจ็ด ฮะ
A double step back to create space.
อ่ะแล้วฝั่งเขาบุกแล้วฝั่งเขาชูตแดงๆครับ
Forced shot, and it hits the rim.
ก็ไม่น่าจะลงครับ ผมต้องหามุมชูตก่อนฮะต้องส่งครับไปไม่ได้
He steps back to create space.
คือเพื่อนร่วมทีมผมเนี่ยเขาชูต สองแต้มได้นะทุกคน
He makes the pass after faking the shot.
ผมมาคนเดียวนะครับ
It's only a few seconds remaining.
คือ solo rank ครับ
They'll need to make a move soon.
มา โอเคสามแต้ม ปะ
Great pass. Easy points with no covering him.
เรียบร้อย ครับ ลูกที่สองครับ โอเค เราก็ชูตลง สองช็อตแล้วทุกคนครับ
Successful pick and roll right there.
กับสามแต้มเรา มันท้าทายมากเลยนะ ก็ถ้าใคร อย่าถ้าโดนเพื่อนด่ากลัวโดนเพื่อนด่าเนี่ยอย่าทำนะทุกคน อันนี้ผมแค่ทำคอนเทนต์เฉยๆครับ โอเคเขาชูตมั่วครับไม่ลง
Not a good shot.
นะครับ
He, he grabs the rebound with ease.
ต้องลากไปสามแต้มแล้วก็ชูตแค่ไม่ลงครับ โอ้
Great pass.
โทษทีเพื่อน sorry ดึงกลับมาสามแต้มครับเหลืองๆไม่ลงอีก
A forced shot, and it hits the rim.
แล้ว โอ้โห ต้อง ขอโทษเพื่อนเลยครับงานนี้
A double step back to create space.
ลงปะ เรียบร้อยครับ
Easy points with no covering him.
ผมต้องขอโทษเพื่อนเลยครับ โอเคเพื่อน my bad my bad ละ
Okay.
โอ้ ชุดไปสองลูกไม่ลงเมื่อกี้ฮะ เสียดายจัด แล้วระยะสวยครับยานิด
Straight to the hoop for an easy two points.
นะครับ ตาเราตั้งรับบ้างครับทุกคน แล้วเคอรี่วิ่งหา หาช่องปะเอาส่งครับ
He passes.
แล้วบาเลตทำยังไง ทำยังไง โอ้แล้วเล่นยากครับ ไม่ลงชัวร์ฮะ
Brook Lopez grabs the rebound.
โลเปสก็
Lopez hits the shot for two points.
rebound แล้วก็ชูลงไปครับ
The offense is moving up the court.
นะครับเดี๋ยวเราบุกขึ้นบ้างครับ อ่ะผมต้องหาช่องสามแต้มนะฮะ ได้ปะเขียวๆลงปะ ไม่ลงอีกแล้วมา
That shot was off the mark.
ขอแก้ตัวแล้วกัน ไม่ได้ฮะ
This game went down to the wire.
เราจะไม่ท้อโอเคเพื่อนสมมาสวย อย่างนี้สิ โอเค
Tatum can take over the game in those clutch moments.
เป็นสาม แต้ม เป็นสามแต้ม อ่า อันที่สามแล้วทุกคน
Great pass.
นะครับ
That was a successful pick and roll right there.
ผมชู สามแต้มได้สามช็อตแล้วครับทุกคนเอาแล้ว
Takes the three.
ลงเฉย ว้า เอาเรื่องจัดสเตฟเคอรี่ฮะ โอเคเพื่อนสวย ไม่ชูต
He fakes the shot and passes.
เมื่อกี้ไม่น่าจะว่างฮะ โอเคล้มต้องชูตแล้วครับ ลงปะ
A forced shot, and he grabs the rebound with ease.
ไม่ลง เฉย เพื่อนขอแก้ตัว ขอแก้ตัว ลากมาสามแต้มครับ เรียบร้อยปะ
Only a few seconds remaining.
โอเค
Drive shot for the score.
เป็นสามแต้มช็อตที่สี่แล้วครับทุกคน นะ
A double step back to create space.
จะได้กี่ช็ อตครับ
Perfect step back move.
He passes.
เขา เขาหาช่องอะไม่ได้เออเคอรี่ชูแดงๆไม่ลงอีกแล้ว
Not a good shot. He forced that one.
เรา rebound ไม่ได้ครับ ยังไงเคอรี่ยังไง แล้วชูตเลยฮะ ลง ปะไม่ลง
It hits the rim, but doesn't go in.
แล้วเพื่อนจะไปเองเพื่อนจะไปเองปะไม่ไปส่งมาสวย
This game went down to the wire.
ลงปะ ช็อตที่ ห้าเรียบร้อยครับทุก
Tatum can take the game in those clutch moments.
คน น่าจะได้แค่ห้าช็อตครับสามแต้มฮะก็ได้สิบห้าคะแนนเนาะ
Nice pick and roll.
สามห้าสิบห้าครับ ก็ถือว่าเยอะนะ
What a great game!
โอเค ทุกคนครับ ผมก็ได้ เอ็ม วี พี เป็นที่เรียบร้อยให้ทุกคนนะ แต่ผมว่า เอ็ม วี พี นี้ให้เพื่อนเนาะเพราะว่าเพื่อนเล่นดีมากครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะทุกคนเนาะผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ใครชอบไปทำ อาร์ เจ็ด กดติดตามนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าว่าผมจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรนะทุกคนเนาะโอเคครับ บ๊ายบายครับ